สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายรีวิวนะครับวันนี้เป็นข่าวด่วนที่สุดนะฮะและก็ช็อกสำหรับคนที่เป็นกองเชียร์ก้าวไกลหรือว่าคนที่เป็นด้อมส้มนั่นเองนะครับขอแสดงความเสียใจไปด้วยนะครับอันนี้เจ้าชายเคยชี้ชัดมาตลอดนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคงจะไม่ยุบคงจะเฉพาะ กิจเท่านั้นเองก็คือการตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารพรรค แต่มาเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยวันนี้นะครับ มันทำแม่งทำแม่งตอนเย็นๆสรุปแล้วก็คือยุบพรรคก้าวไกลนั่นเองนะครับและก็ตัดสิทธิ์คณะกรรมการเป็นเวลาสิบปีรวมถึงพิธาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับหรือว่านายกเบ้านี้เอาละครับท่านผู้ชมครับเราชาวประชาธิปไตยถึงอย่างไรก็แล้วแต่เราไม่อยากจะเห็นวิธีการแบบนี้แต่ในเมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญท่านพินิจพิเคราะห์เรียบร้อยลงความเห็น ให้ตัดสิทธิ์คณะกรรมการสิบปีและก็ยุบพรรคก้าวไกลนี้นั้นนะครับก็ว่ากันไปตามศาลแล้วกันนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจจริงๆครับสวัสดีครับ